เปิดคลิปไหมหรอไม่ต้องเปิดหรอกเล่นๆไปขี้เกียจเปิด มาวะทิฟฟานี่ปะ ไอ้เหี้ยมันได้ด่านนี้เลยนี่หว่าด่านในด่านใน teaser อะ เท
Why does this all seem familiar?
เชี่ยเสียงน่ากลัวจัด ถ้าพังไม้เหมือนกันเลยฮะ โอ้โห ไกลปะ ไกลจัดผมใส่ add-on เพิ่มระยะมา อ้าวตีเลยดีแค่นั้น โอ้ยเฮียชูนิ้วกลางด้วยเฮียทิฟฟานี่กูชูนิ้วกลางด้วยว่าไงอืมตีลมแล้วชูนิ้วกลางด้วยขวยอ่ะอืม
Be very quiet.
อะไรเจ๊กเลี้ยว อย่าอย่าลองของอย่าลองของกับทิฟฟานี่กูนะแค่นั้นแหละ ถือเพื่อนก่อนครับ เฮ้ย เฮ้ยเฮียไม่โดน บัตรลัด นี่ยังไงล่ะนี่
Let's have some fun.
มาสนุกกันหน่อยดีกว่า เดี๋ยวผมจะลองเบิร์กขวานะเบิร์กขวามันโดน nerf มานะครับจากในเซิร์ฟ test อะในเซิร์ฟ test มันปั่นเสร็จก็ได้ใช่ปะแต่ตอนนี้แต่ปั่นเสร็จไม่ได้แล้วนะครับ
Why are you?
โอ้โห นิดเดียว อ่าแล้วกูเห็นนะ
Hello?
add-on กูมันเห็นนะเพื่อน
Anybody there?
อุ้ยเฮีย spin หลอกไฟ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  หลอกไฟ โอ้ย โอ้ยเฮียทำไมไม่รอดไป โอ้กูกระเด็นเลยเวน โอ้โหมันอ๋อมัน nerf นี่มาครับมันมุดช้าใช่ใช่ใช่มัน nerf มา มันมุดช้ามากเลยอ่ะทุกคน มันมุดช้าขึ้นอย่างเห็นได้ชัด วิ่งหัว อุ้ยมัน nerf คือตอนไอตัวเนี้ยมันโดน nerf มาประมาณสองอย่างมั้งครับคือ perk ขวาโดน nerf แต่ perk perk ขวาไม่ค่อยเห็นหมดแล้วอะไรหรอกมันจะเห็นไอ perk ไอพลังมันนี่แหละมันทำให้มุดช้าลงหนึ่ง ศูนย์จุดสองวิมั้งหรือทักอย่างอ่ะไม่แน่ใจครับ มึงอะไรของมึงเล่าเจ๊กเลี้ยว skill พี่ก็คมอยู่นะนี่ step มองแบบมองทางอื่นด้วยเพราะว่ามุมมองบุคคลที่สาม เฮ้ยใจอะ ตัวมันเตี้ยใช่ไหม ตัวมันมองไม่ค่อยเห็นใช่ไหมเจ๊ โอ้ไม่ทัน ตายแล้วนะ อ๋อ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  อ๋อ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  อ๋อ อ๋อ ไหนครับดูโมลีหน่อยน่าจะเหมือนกันนะอุ้ยใช่เหมือนกันเลยครับแต่เป็น อุ้ย อ๋อเป็น โอ้มันไม่ค่อยพูด
Killing, it's such an addiction.
โอ้มัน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 โหมันพูดไม่ค่อยเยอะเท่ากับตัวชักกี้ครับทิฟฟานี่เนี่ยมันพูดน้อยไม่เฟียวละอย่างงี้ไม่ไม่เฟียวละพูดน้อยคือไม่เฟียวละ นี่ยังไงล่ะเพื่อนนี่ยังไงล่ะเพื่อน ไล่คนนี้ก่อนคนนี้เราไม่ได้แขวนเลยครับ ไอ้เจ๊กเดี๋ยวค่อยไล่แล้วกัน หลอก อ้าว ผมนึกว่ามันจะวิ่งมาทางนี้ โอ้ไม่ได้ไม่มี skill ใช้ไปแล้วครับ skill ใช้ว่าวไปแล้วนึกว่ามี balance ด้วยมันโดดลงมาอย่างนั้นอะ มา มานี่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 มันก็โหดอยู่มันก็โหดของมันมันก็โหดของมันอยู่ มันก็โหดของมันอยู่เออผมชอบชักกี้มากกว่าเหมือนกันครับ เพราะว่าชักกี้มัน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 พูดเยอะอันนี้มันพูดน้อยอะ
Already.
โอ้โหมันวิ่งมันวิ่งสวนมาพับไม้เลย <laughs> ผมจะหลอกมุมมองซะหน่อยไม่ครับแม่งวิ่งสวนมาพับไม้เลย ง่ายดี อ๋อพี่วิ่งไวนะมาตรงเครื่องเก็บอ่ะ ไอ้ยมาตรงเครื่องเก็บพี่มาตรงเครื่องเสร็จ กดอะไรกดเข็มเหรอ อ้าวอ้าวอ้าว แล้วมันแอบแล้วไงแค่นั้นเอง อืม คนนี้ตายแล้วนะครับ คอเด็ดวิ่งไปซ้ายกลาง เรียบร้อย เอ้าเอ้า ทำไมไม่ซูมนะโอ้มันพูดน้อยจริงด้วยครับ skin ทิฟฟานี่
Stop being so difficult, will ya?
โอเคเขาไม่ได้ฮิวอันน่าจะเพิ่งฮิวกันครับโอ้ผมว่าอย่างนี้ซื้อชักกี้ดีกว่าครับชักกี้อีกอันหนึ่งอะ skin ทิฟฟานี่ผมว่าใครที่ไม่ได้ชอบทิฟฟานี่จริงๆผมไม่แนะนำให้ซื้อนะ เพราะว่า skin มันไม่ค่อยพูดครับมันพูดน้อยอะ จ่ายคมคม <laughs> เฮียชูนิ้วกลางด้วยกูก็ชอบเลย
Don't be scared.
โอ้โหเฮียนิดเดียวไอ้สัส เรียบร้อยเรียบร้อย ปั่นอยู่เครื่องนู้นปั่นอยู่เลยเนี่ย ใช่ป่ะไม่ใช่อยู่นี่
Scared of a doll? <laughs> Really?
อ้าว โดดลงไปข้างล่างซะแล้ว เฮ้ยไม่ไปช่วยเหรอเฮ้ยไปช่วยดิ โอ้โห โอ้โหมันไม่ยอมช่วยไม่ทันว่ะ ผมว่า skin นี้ไม่ค่อย work เท่าไหร่ผมมันพูดน้อยอ่ะ มันไม่ค่อยพูดคำหยาบด้วยมันไม่ค่อยหยาบโลนเท่าไหร่ผมไม่ค่อยชอบเลย <laughs> ผมชอบแบบว่าอืมแบบด่ายับอ่ะเออ get นะ อันนี้แม่งด่าน้อยอ่ะอืม ผมว่าอันนี้มันด่าน้อยไปหน่อย ทิฟฟานี่เป็นคนสุภาพไปหน่อยอะ โอ้แต่มีดอันเบลเลอร์เลยวะเฮีย ให้อยู่นิ้วกลาง เฮีย skin นี้แม่งได้เลี่ยนว่ะทุกคน skin มันเอาว่ะ skin เนี้ยจริง
Can't keep a good guy down.
โอ้โหด่านบ้านแดงไอ้เฮียเล่นยังไงเนี่ย พับเลย โอ้โหเฮ้ยเอ้ยแม่งมีสองคนเสือกหลายใจไงกูอ่ะอืม มันมีสองคนครับตะกี้แล้วผมดันหลายใจ สไตล์จานเจ นี่อ่ะกูตีเลยแค่นั้นแหละ โอ้โหเหี้ยนิดเดียว อืมตีมึงก็ได้เหี้ย อ่าอ่าจุติร้อยหลงไฟก็ได้จุติร้อยมันก็หลงไฟกันได้ หนึ่งคนหนึ่งเครื่องตามคอนเซปต์เกม โอ้โหแขนสาวขาวฟรีไอ้เหี้ย อะไรอะไรอะไร โอ้โหแขนสาวขาวฟรีตะกี้เสียดายว่ะทุกคน มา add-on ที่ผมใส่มาสองอันนี้ดีนะอันขวาคือมันจะเพิ่มระยะครับ กูตีเลยแค่นั้นแหละ <laughs> คืออันขวาเพิ่มระยะครับส่วนอันซ้ายมันจะ เห็นเซอร์อะเวลาเราพุ่งอะเห็นเซอร์ที่อยู่ในระยะที่มันกำหนด เดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้วิ่งไปยังวะ วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วนี่นี่นี่หน้าผมหน้าผมหน้าผม อืมซ่อนไปก็ไม่พ้นหรอกเฮ้ยแต่ชักกี้มัน ไม่เหมือนทิฟฟานี่เลยเพราะว่าแบบมันไม่ค่อยมันไม่ชูนิ้วกลางอะตอนไล่อะ มันชูวะ ตอนมันตีล้มมันไม่เห็นชูนิ้วกลางเลย ทิฟฟานี่ ทิฟฟานี่ตอนตีล้มชูนิ้วกลางนะกูบอกก่อน เฮ้ย เฮ้ย
I will fucking kill you.
I will fucking kill you ชอบคำพูดมากกว่าโคตรเฟี้ยวเลย เนี่ยบ้าจะเห็นออร่าเห็นป่ะ อืม สรุปว่ามันปรับมามันเห็น
Let's go.
มันยังเห็นรอยเท้าอยู่ไหมทุกคนหรือว่ามันไม่ค่อยเห็นแล้ว มีใครรู้ปะ ไอรอยเท้ามันอะเวลาวิ่งอะผมยังไม่ได้เล่นเซอร์มันเห็นรอยเท้าอยู่ปะเวลาแบบ เอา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 
Dead.
อืม อะไรอะไรอะไรจะส่องไฟเหรอจะส่องไฟพี่เหรอน้อง จะส่องไฟพี่เหรอ จะส่องไฟพี่เหรอ ส่องไฟพี่เหรอเอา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 
Let's keep
เฮ้ย เฮ้ยตีเลยอืมเรียบร้อยตีเลย อืมนี่ไงมุดมาตีไง นี่ยังไงล่ะ นี่ไงล่ะ มันชูนิ้วเหรออ๋อโอเคมันชูนิ้วก็คือโอเคแล้วถ้ามันชูนิ้วอะ นึกว่ามันไม่ชูนิ้ว โอ้มันรุมพิวกันแล้วว่ะเสียเวลาไกลคอเด็ดตั้งนาน นกบิน เอ้าเชี่ยตกใจเลยฉัน <laughs> มึงทำอะไรของมึงอะ นี่ยังไงล่ะ skill มันพุ่งไกลน้องเอ้ยโมลิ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 ไหน skin นี้จะพูดเยอะหรือเปล่า พูดเยอะคือคุ้ม
Sayonara!
ซาโยนาราเขาบอกว่าเสียงนี้เป็นเสียงแรครับ เอา เอาอะไรของมึงไงสัตว์ อุ้ยโอ้โห
That's what you get when you play with dolls.
หล่อ
And
เฮ้ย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  เฮ้ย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  มึงเอาความกล้ามาจากไหนวะไอ้แว่น ไอ้แม่มันห้าวจังวะมึงรู้จักชักกี้ไหมเพื่อน ถ้ามึงไม่รู้จักชักกี้มึงจะต้องชักว่าว แล้วอะ
Guess who's coming for you?
ไหนวะ นี่ไงสัตว์ห้าวจัด ใส่เซฟเบสได้ไหมเหรอตัวนี้ก็โอเคนะครับก็โอเคก็ไม่ถึงกับดีอ่ะก็แค่โอเคเฉยๆ โอ้โหไกลแค่ไหนถามใจเธอดูไอ้สัส ไกลแค่ไหนถามใจเธอดู หาใครหาใคร หาใครจ๊ะ หาใครหาใคร
Die already!
เอาลีออนกันครับ
Let's try this on the quiet side.
อ๋อ พูดน้อยลงเออใช่ skin นี้ก็เหมือนจะเหมือนจะพูดน้อยลงครับแต่ไม่เป็นไรผมชอบอืม มันจะโดน nerf ไหมไกลโคตรมันไกลเพราะ add-on อันนี้ add-on เหลืองเพิ่มระยะส่วน add-on ซ้ายอ่ะคือมันจะเห็นออร่าเวลาเราพุ่งแล้วมันอยู่ในระยะที่เราพุ่งอ่ะ เอออันนี้คือใส่ add-on เพิ่มระยะมามันมี add-on เขียวอันนึงนะที่แบบว่าเพิ่มระยะตอนปั่นเสร็จด้วยนะ เพิ่มระยะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้เพิ่มแค่สามสิบเองนะ มันมี add-on เขียวอันนึงอ่ะถ้าเกิดปั่นเสร็จอ่ะมันจะเพิ่มระยะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในเหี้ยน่าจะแบบพุ่งแบบ
I rock!
พุ่งแบบพุ่งครึ่ง map อะดูจากทรงแล้วอะอืม โหแล้วจะหาหลุมเจอไหมเนี่ย เอา <laughs> เอฟ เจ็ด ไง ลองคุย เอฟ เจ็ด นะอ๋อยังโคตรไกลเลยสัตว์
You're mine, asshole!
You mine at home โอ้ประตูไกลเกินครับน่าจะคุมไม่ได้ว่ะไอเชฟแว่นมันทิ้งเพื่อนเฉยเลยว่ะทุกคน โอ้โห มันบังอ่ะต้นไม้บังครับมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ มันน่าจะเปิดประตูนู้นปะ เออเฮียกูมีกั้นสวิตช์นี่หว่าไอสัตว์โอเคกูยืนรอแล้วแหมกูก็เดินคุมตั้งนานกูมีกั้นสวิตช์อยู่นี่หว่า <laughs> อ่ะเอาไงแว่นไอสัตว์มึงไม่มึงเปิดตอนนี้ก็ไม่ทันแล้วกูปล่อยเลยกูปล่อยจอยเลย เฮ้ยปล่อยไม่ได้ต้องโมลีมันไอสัตว์ เปิดตอนนี้ก็ไม่ทันแล้วครับกั้นสวิตช์มันนาทีนึงอะ เออพอใส่ skin แล้วมันพูดน้อยๆลงว่ะมันพูดไม่เยอะเท่ากับตอนยังไม่ใส่ skin อะ เนาะใช่ป่ะทุกคนผมไม่ได้รู้สึกเองนะหรือว่ามันปรับมาวะให้พูดน้อยลงป่ะ ไอ้แว่นมึงทำเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย มึงจะเอายังไงไอ้แว่น อืมตีถังไฟแม่งเลย หูยเหี้ยโคตรไกลไอ้สัส อืมตีไข่แม่ง อืมซอยไข่แม่งเลยสัส ตีไข่แม่ง ได้เวลาย่อง เออหรือว่ามันปรับให้ด่าน้อยลงวะเฮียแบบว่าอารมณ์แบบเมื่อพูดหยาบเยอะเกินแล้วแบบว่าไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยสวยโอ้โหเฮียโอ้ยมันจุตีโอ้โห โอ้ย มันจุตีนโอ้ยมันจุมัน ผมไม่ได้สังเกตนะเนี่ยผมเพิ่งมาสังเกตตอนเล่นเสร็จอะดูดิมันจุติโคตรเยอะกันเลยอะดูดิ โอ้โห โอ้โหตายยากแทงหลังโอ้ยโอ้โห มันแทงหลังโอ้โหเอ้ยไม่มีสามเปอร์เซ็นต์แล้วครับสามเปอร์เซ็นต์โดน nerf แล้วว้ายโอ้โหมึง พวกมึงก็เอาเอาโหมึงมึงอะไรขนาดนั้นน่ะ มึงใส่ <laughs> มึงก็โอ้โหมึงก็ใส่มาเยอะเกินมึงก็เอาโอ้โหมึงก็ใส่ของดีเกินเพื่อน มึงใส่โอ้โห มึงโอ้ มึง มึงกะกูไม่ให้ผุดไม่ให้เกิดเลยดิมึงใส่มาขนาดนี้เนี่ยแทงหลังสามโอ้โหบูนลุกเองบูนลบรอยบูนโอ้โห โอ้โห